สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับไดโนเสาร์นะครับ วันนี้ เราจะมาเล่นใน เกมที่มีชื่อว่า Block Jurassic นะครับ นั่นก็เป็นชื่อภาษาไทยเนาะซึ่ง ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสอนวิธีการหาเงินนะครับ หาเงินแบบง่ายๆนะครับ สำหรับมือใหม่นะ แล้วก็ผมก็ยังไม่ค่อยมีตัวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเล่นนะครับ ก็มีได้ประมาณ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นี่ครับ นะครับไป นะครับ ตอนทุกคนเริ่มเกมใหม่ครับ ทุกคนจะได้กาลิเมมัสเนี่ยไหมครับ แล้วก็เอาตัวนี้แหละไปฟาร์มเหมือนนะครับ การฟาร์มก็จะมีทั้งหมด 3 วิธีนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการไป ฆ่าพวกนี้ครับ เนี่ยพวกแพะเนี่ยครับ แพะตาม map เนี่ยครับ ก็นะครับก็ได้มันจะได้ coin Dino Coin ทีละ10นะครับ แล้วก็มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งครับ ก็คือ ไปฆ่าพวก player นะครับ แล้วก็จะได้ตังมา ผมแนะนำว่าให้ฆ่าตาม skill นะครับ skill ของตัวละครที่เราเล่นนะครับ สมมติตัวอะไรใหญ่ สมมติเราก็ไม่ควรไปสู้กับพวกตัวใหญ่ครับ อย่างเช่นพวก นี่ครับ พวกเนี้ย พวกตัวใหญ่ๆนะ เราไม่ควรไปสู้กับมันนะ เพราะว่าเดี๋ยวตายหาเอาแต่ถ้าซ่าก็จัดเลยครับ แต่เริ่มจะลดน้อยมากครับ เพราะว่าเราใช้กันเลยมันไง เริ่มน้อย แล้วก็อีกวิธีนะครับ ก็คือวิธีที่3ให้พวกเราไปหาไอ้ที่มันเป็นสีเหลืองครับมาผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคล้ายๆดอกไม้หรือเปล่าหรือยังไงครับ มันจะ drop อยู่ทั่ว map เลยครับ ไม่เจาะจงนะครับ ว่าตรงไหนจะ drop บ้าง มันจะ drop แต่ทั่ว map เลยครับ โอ้ใช่ นะครับ เราก็จะไปเดินไปเรื่อยๆครับ เดินหาไปเรื่อยๆ มันก็ ทางนี้แหละครับ ทางนี้แหละครับ ไม่ไกลหรอก map ก็ไม่ได้กว้างอะไรขนาดนั้นครับ นี่ครับ แล้วก็เดินหาไปครับ มันก็จะได้ทีละ50นะครับ ผมแนะนำนะสำหรับหน้าใหม่ ผมให้เลือกประมาณ2วิธีครับ ก็คือเก็บตามล่าเก็บไอ้พวกนี้นะครับ แล้วก็สู้ เนาะ สู้กับ player นะครับ พวกแกเรมัดเหมือนเราเนี่ยแหละ ไม่งั้นก็พวก raptor ครับ แต่ถ้าแบบวิ่งผ่านแล้วมีพวกแพะพวกนี้ก็แบบตีได้นะครับ มันก็เพิ่มไปนิดหน่อยครับ ไม่เยอะมาก คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ ผมแค่มา แนะนำเฉยๆนะครับ นี่ครับนี่เห็นไหม มันจะเป็น ดอกมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับ ผมไม่แน่ใจมันคืออะไรอ๋อ มันคือไดโนคอยครับ ก็ไปเก็บเลยครับ ปุ๊บ นะครับแล้วก็จะได้มา ก็เก็บไป เอ้ย มันแย่งมันแย่งมันแย่ง มันแย่งมันแย่งคน เก็บนี่ไปงั้นเราเก็บอันนี้โอเค คนละอันคนละอัน easy easy ไปไปไปทุกคนนี้นี่นี่นี่ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไป นะครับก็ได้เป็นการจะติดโอ้โหพุ่งไกลวะ ในคลิปอาจจะแหลกๆนะเพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไร ในคลิปมันแหลกแต่ผมเล่นมันก็ไม่ได้แหลกนะครับ อาจจะเป็นเพราะการแสดงภาพมันไม่ค่อยดีแล้วมั้งครับ มันก็เลยกระตุกนิดหน่อยในคลิป นี่ไงนี่ไง มันจะเป็นแบบใสๆอย่างเงี้ยครับเรื่องใสทองๆอย่างเงี้ย เราไปเก็บเอาครับ ก็ ใช้เวลานะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆครับเล่นชิวๆแต่ต้องบอกก่อนนะครับแบบนี้ให้ระวังนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แบบฟาร์มนะครับมันเป็นแบบ สู้กันนะครับสู้กับ player นะครับ โอ้ นี่ครับข้างบนก็มีครับแต่ผมเก็บไปขึ้นไปนะเดี๋ยวตาย ก็ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับก็ ขอฝากช่อง Ninja 55 ไว้ด้วยนะครับก็สวัสดีครับ